Amarante คลินิก ร่วมงานเปิดตัว AviClear The Fortune of Clear Skin ในฐานะ AviClear Provider Group ซึ่งเป็นผู้ให้บริการ AviClear เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทย เป็นนวัตกรรมเลเซอร์รักษาสิวเครื่องแรกของโลกที่ได้รับการรับรองจากหลายหน่วยงานสากลรวมถึง ยู เอส เอฟ ดี เอ และไทย เอฟ ดี เอ โดยเทคโนโลยี AviClear นี้ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการแพทย์ความงามทั่วโลก งานนี้จัดโดยบริษัท แอตราโก Medical Network จำกัด ซึ่งภายในงานยังมีการบรรยายสุด Exclusive จากวิทยากรทั้งในและต่างประเทศ มาร่วมให้ความรู้บอกเล่าประสบการณ์จริง แบ่งปันเทคนิคพิเศษแก่ผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน พร้อมเปิดตัวผู้ให้บริการ AviClear เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่ ในช่วง The First AviClear Provider Group
ครับทางประเทศคลินิกเรานะครับก็เปิดมากว่า สิบ ปีละสิบ กว่าปีละนะครับก็โดยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นในเรื่องของการปรับเรื่องของโครงสร้างใบหน้านะครับดูเรื่องขององค์รวมของใบหน้าดู whole face เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างต่างๆ รวมถึงผิวพรรณต่างๆด้วยนะครับโดยที่ในส่วนโครงสร้างเนี่ยเราก็จะเน้นย้ำเรื่องของการปรับให้ดูเป็นธรรมชาติและรักษาอัตลักษณ์เอาไว้ รวมถึงเรื่องของงานผิวเราก็จะเลือกนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา และที่เน้นมากๆเลยนะครับคือเรื่องของความ safety นะครับคือ safety ต้องปลอดภัย แล้วก็เกิดผลข้างเคียงน้อย รวมไปถึงผลการรักษาเนี่ยต้องดีด้วยนะครับและที่สำคัญคือเรื่องของ downtime หรือว่าระยะพักฟื้นเนี่ยต้องไม่นานด้วย เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ถูกกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ รวมถึงทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์ของเรานะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ ตรงใจทุกคนด้วยนะครับ รวมถึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะรักษาไว้ทั้งหมดด้วย จริงๆเนี่ยครับเรื่องสิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำการรักษากันมานานมากเนาะเทคโนโลยีเนี่ยก็มีหลากหลายมาก มีตั้งแต่การใช้ยาหรือว่าการใช้เลเซอร์ต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยผมว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับทีนี้พอมีโปรแกรม AviClear มาเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยมันก็เป็นอันนึงที่รักษาตรงต้นตอของปัญหาก็คือเรื่องของต่อมไขมันนะครับเพราะฉะนั้นพอเรายิงต่อมไขมันไปเนี่ยต่อมไขมันมันฝ่อลง สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ตัวสาเหตุของสิวเนี่ยมันก็จะลดลงไปค่อนข้างเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้โปรแกรมที่เหมาะสมหรือเทคโนโลยีที่เหมาะที่ใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ผลลัพธ์การรักษาเนี่ยดีขึ้นรวมไปถึงระยะเวลาพักฟื้นของไข้ลดลง การใช้ยาหรือความเสี่ยงต่างๆก็ลดลงไปด้วยครับนะครับเรื่องของ AviClear จริงๆเนี่ยครับก็ผมลองดูศึกษางานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าการรักษาเรื่องสิวเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้รับผลที่ดีนะครับรวมไปถึงระยะที่เราทำครบ สาม ครั้งหรือว่า สาม session เนี่ยสิ่งที่ได้มาคือสิวเนี่ยจะดีขึ้นไปประมาณ สอง ปีเลยนะ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นการรักษาที่ค่อนข้างดี แล้วก็เขาเรียกไงอ่ะการระยะเวลาการพักฟื้นก็น้อยนะครับ ความเสี่ยงก็ลดลงด้วยนะผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของ อยากแก้ไขเรื่องของผิวหน้านะครับ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของสิว ปัญหาเรื่องของโครงสร้างของใบหน้า หรืออยากให้ ปรึกษาในเรื่องของรูปหน้าว่าเอ๊ะหน้าของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง ก็สามารถใช้บริการที่ Amarante คลินิกได้นะครับ เรามีสองสาขาที่ อาร์ อี นะครับ อาคารบ้านสดีพหลโยธินซอยเจ็ดกับโครงการ For You Park บางนานะครับ